ในชนบทครับที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ย เขาได้ นิมนต์ครับอาจารย์นิมนต์ด้านหน้าครับอันนี้ที่ปรึกษาเราฮะที่ปรึกษา นิมนต์เลยครับ
อีท
ก่อนที่จะพูดจะคุยกันนะครับ นะฮะ เชิญท่านนายก อันนี้ครับเจ้าคณะอำเภอครับ นะ เจ้าคณะอำเภอครับที่ นี่ท่านนายกสมาคมแห่งประเทศไทยครับ ครับก็เลย พอดี จากพวกเราไปอย่างสงบ ทุกคนภาวนาลงกายภาวนา ให้ดินฟ้าเทวดาอารักษ์ปกป้องให้รอดปลอดภัยแต่ว่า วิถีชีวิต มันก็ ไปตาม สภาวะของหน้าที่ เราก็เศร้าโศกเสียใจเราก็เป็นห่วงกันว่าเอ๊ะชมรมเราเนี่ย มันจะหยุดอยู่แค่นี้หรือ นะครับหรือจะเดินหน้าต่อไป นะครับ ก่อนที่จะคุยกันขออนุญาตนะท่านนายกเนาะเพราะว่าบางคนท่านนายกเนี่ย ยังไม่รู้จักตัวตนเลยนะคุณหน่องนี่ประธานภาคของเรานะมีอะไรก็คุณหน่องครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
นะฮะ อันนี้ท่านนายกท่านพระครูนะครับ ทุกท่านเลยนะฮะคุณแอวพิจิตรครับคนสวยพิจิตรนะคนงามจังหวัดพิจิตร
แล้วก็ พี่แอล
นะครับ
แล้วก็อีท
เป็นประธานภาคเหนือ
อุตรดิตถ์
คุณอีทอุตรดิตถ์นะครับนี่จะไปด้วยกันตอนที่ไปก็เลยไม่ได้ประสานงานกันกรุงเทพ
อืมใช่ใช่
นะฮะแต่ไม่ได้ประสานงานกัน
พี่สุชาติ
เอา สวัสดีครับโอ้โห
เยอะนะเยอะเยอะ
ครับครับไม่ได้ นะแก่แล้ว ครับต่อไปพวกเราจะขอแนะนำตัวสมาชิกเรา
เออเนาะ
ทั้งกรรมการทั้งเป็นสมาชิกที่มาร่วมฟังผมก็ยินดีเราจะได้ข้อเท็จจริงจากปากของท่านนายกว่าเฮ้ยยุบเถอะอย่าอยู่เลยท่านจะดันเราต่อไป แต่ผมเชื่อได้ว่าท่านพระครูเราไม่ยอมให้ยุบ
อืม
นะฮะ
แต่ว่าจะมาครูกราบที่
ท่านไม่ยอมให้ยุบ นะครับ
นำสังขารท่าน
ครับขอแนะนำตัวนะเริ่มตั้งแต่น้องจันทรเป็นป้าของนักร้อง
เชิญเลยครับแนะนำตัวสวัสดีครับ
ครับ
ในนี้ก็ในนามของผู้ปกครองของน้องอภิวัฒน์นกเถื่อน เพราะว่าในกรณีที่ว่าน้องเขาพ่อแม่เขาเสีย เลยผู้เป็น พี่สาวหรือว่าเป็นป้าก็ต้องมารับภาระเลี้ยงดูน้อง
ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่เขาเสียทั้งหมดเลย
โอเค
ถ้ายังไงก็ ขอฝากน้องด้วย
ครับ
ครับโอเคครับท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะนางเกดดาวเทียนภูเขา เป็นผู้ดูแลของนางสาวคณิษฐาเทียนภูเขาค่ะ ปฏิบัติการ ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่ T4S นะคะ ค่ะ ค่ะ
จิตเวช
เป็นไงบ้างครับทำแล้ว
ก็ดีค่ะเชิญท่านนายกไปเยี่ยมทุ่งแสลงหลวงนะคะ
พรุ่งนี้จัดที่พักเลย
ที่พักมีอะไร
เหรอ ไปทำถึงได้ทุ่งแสลงหลวงเลยเหรอ
ได้ค่ะมีบ้านพักมีอะไร
กี่กิโลครับจากนี้
จากนี้ไป
เขาอยู่บ้านแยงนคร
70
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สมศรีโพธิ์ทองค่ะมาจากอำเภอโพธิ์พิรามค่ะผู้ดูแล มาริวันโพธิ์ทองค่ะซึ่งเป็นน้อง ของ แฟนอีกทีหนึ่ง
น้องแฟนไม่ใช่น้องสามี
น้องตัวเองก็เป็น น้องตัวเองเป็นพิการทางร่างกาย
อ๋อครับ
เป็นพิการทางร่างกายส่วนน้องของแฟนนี่เป็นพิการทางด้านสมอง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ดู การทางร่างกายและสมอง
ครับ
ครับเชิญท่านต่อไปฮะ
ค่ะเป็นพระคำงามนะคะเป็น
เสียงดังหน่อยครับจะได้
เป็นพระคำงามนะคะ เป็นผู้ปกครองของนายสุภกรอินทกูลค่ะพิการด้านสติปัญญา จากอำเภออะไรคะ อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่พิษณุเวชแต่จะออกแล้ว
แต่ว่าไม่ผ่านประเมินค่ะ
ไม่ผ่าน แต่ไม่ต้องห่วงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านนายกจะดูแลให้พวกเราให้ได้ นะครับ
แบบว่างาน
ต่อไปครับท่านเกษตรครับนี่เป็นเกษตรอำเภอ
สวัสดีครับพี่
ท่านนายกแล้วก็กรรมการทุกท่านครับผมทิติพงศ์บุญมากครับก็เป็น บิดาของผู้พิการทางสติปัญญาครับตอนนี้ก็เป็นตำแหน่งกรรมการนะครับแต่ว่าการปฏิบัติงานตอนนี้ ก็รู้ว่าตัวเองทำไม่เต็มที่เนื่องจากระยะทางไกลนะครับว่าช่วงนี้ต้องดูแลเกษตรกรเยอะมากก็อยากพิจารณาตัวเองว่าอยากจะเชิญกรรมการท่านอื่นเข้ามาแทนตำแหน่งแล้วก็จะช่วยทำงานนี้ต่อไปครับเนื่องจากว่าบางครั้งการประชุมกรรมการก็จะมีค่าเดินทางแต่บางทีคนมาคนอื่นที่ไม่ได้เป็นกรรมการไม่มีค่าเดินทางอย่างผมว่ามาได้ เต็มใจ มาร่วมงานโดยไม่ต้องมีตำแหน่ง
ครับครับโอ้
พอดีท่านมีที่ติดอยู่ที่กับคุณหนุ่ย ติดที่คุณหนุ่ยแกว่าจะทำอะไรนะให้กับคนพิการ
ตอนแรกว่าทำศูนย์
ทำศูนย์คนพิการเรียนรู้เรื่องเกษตร และท่านเป็นเกษตรอำเภอด้วย แล้วก็กำลังจะให้ท่านพระครูช่วยย้ายมาเป็นเกษตรอำเภอวังทองได้อยู่ใกล้ๆ นะครับท่านเจ้าคณะอำเภอ
แล้วจะไปอยู่อำเภอไหนอยู่ตอนนี้
ตอนนี้อยู่อำเภอไทรทองวัฒนากำแพงเพชรครับตอนแรกก็คาดว่าจะมาอยู่วังทองแต่ตอนนี้คำสั่งเพิ่งออกเมื่อวานนี้มีคนมาแล้วคือคนเก่าที่เขาครองอยู่ แล้วหลังตุลาหลัง เป็นต้นไปถึงมีโอกาส
เราวิ่งวนออกกันแล้วกัน
รอให้วนเกษียณ ถึงมีโอกาสกัน
ครับท่านต่อไปครับพี่ตุ๋ย
สวัสดีครับผม ธนพล พวงปริชาติครับ
เบอร์หนึ่ง
ก็ก่อนนั้นก็ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนชมรม ตอนนี้ก็ถอยมาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ในนามเป็นจิตอาสา
ครับ ต่อไปครับ แกจะผสมพันธุ์เอง ผมบอกเอาเนี่ยไปติดต่อ ดูสิก็เลยได้มาได้ซื้อพ่อพันธุ์วัวเชิญไปครับน้องแจ็ค
สวัสดีครับผมนายชัยชนะผู้หลังครับเป็นจิตอาสามาช่วยชมรม คนสติปัญญาเนี่ยครับ
ครับ
เกี่ยวกับเอกสารใช่ไหมครับ
งานเอกสาร น้องนี้แหละ
โอเคเยี่ยม
มาจากอำเภอเมืองลำปางเป็นแม่ของไอ้เด็กหญิงจินพรก็เป็นจิตอาสา
ครับ
เป็นเกษตรกร
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นมัสการด้วยนะคะ ดิฉันปิยพันธ์มีสานะคะเป็นผู้ปกครองน้องที่ธารีสิทธิสิริสัมพันธ์ สติปัญญาค่ะแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ต่อไปจะเป็นแม่เลี้ยงคู่ป่ะ ไม่เป็นนะ
เป็นผู้ดูแลด้วย
ประจำมาแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เลยพูดกับพี่
ได้ไม่เป็นไรครับ
เป็น พี่หนุ่ยให้เป็นตำแหน่งรองประธาน
อ๋อเป็นรองประธานครับผม
ครับ
ครับครับครับพี่
ผมมานพบัวทองครับเป็นผู้ปกครองของ เด็กชายดี
ที่ผมมือจากที่นี่นะ ไปร้องเพลงที่เชียงใหม่มาแล้วเห็นแล้ว
ได้จ้างงานได้จ้างงาน
ยัง
ยังใช่ไหมครับโอเค
ได้
ครับ
ท่านพระครูดิท่านพระครู
เชิญที่แบงก์ก่อน
ผมเฮียแบงค์ครับทุกคนจำได้อยู่นะ
ได้ครับผู้มีพระคุณจำไม่ได้ยังไง
จำได้
จิตอาสาที่ช่วยพวกเราอยู่เนาะอย่างวันนี้เมื่อวานไปหนองบัวลำพูไปประกวดวัวควาย กลับมาก็จะ มางานนี้ลุยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ชนรถเบียร์อยู่ข้างหลังมาถึงตอนนี้ลูกน้องคนขับรถ ไปให้ปากคำที่โรงพัก แต่ไม่เป็นไรใจใหญ่เกินร้อยสำหรับพี่หนุ่ยสำหรับพวกเรานะครับ
ครับท่านพระครูเนาะไม่ต้องให้พระแนะนำ
อาจารย์สดับแนะนำตัวก่อน
ครับท่านพระครูก็คือเจ้าคณะอำเภอเราแล้วก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์แล้วก็ ดูแลพวกเรามาตลอดนะครับเจ้าของโครงการที่เราเสนอไปว่าจะสร้างห้องน้ำแค่2ห้องท่านพระครูบอกโอ้ย มันน้อยไปเอา6ห้อง
อืม
ถ้า6ห้องเนี่ยผมก็บอกว่าท่านครับ เงินไม่มีครับไปทำแปลนมา เดี๋ยวอาตมาจัดการเอง
อ๋อ
นะ
อืมเยี่ยมครับ
ก็พอจะเริ่มโครงการก็มันมีเหตุการณ์เช่นนี้
ครับ
นะครับก็อยากจะฝากพวกเราเนาะ
ครับ
นะครับแล้วต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนายกพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้ความเมตตานะครับเรื่องป้ายเรื่องอะไรโครงป้ายนี่ท่านพระครูจัดการให้หมดเอาป้ายมานะแล้วท่านจัดการให้หมดนะครับก็เป็นสิ่ง
อืม
ที่พวกเราได้เปรียบบังเอิญวันนี้ลืมที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่ง นะครับเพราะโมยุ่งแต่งาน
อืมอืมอืม
ก็คือท่านนายอำเภอ
อ
ท่านนายือำเภอเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเรา
ม
แต่วันนี้แหมผมลืมเดี๋ยวจะพรุ่งนี้มากราบพระท่านนายกไปพบท่านนายอำเภอเนาะ
อืมอืม
ได้คุยกับท่าน ตอนนี้ก็ถือโอกาสท่านนายกครับ ที่จะให้แง่คิดหรือว่าเราจะขับเคลื่อนของชมรมนั้นไปใน ทิศทางใด ให้เราพวกเราทราบกัน
อืม
นะครับและองค์กรของเราจะเดินกันยังไงจะยุบหรือจะอยู่
อืม
หรือจะพัฒนาก้าวหน้าต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกครับ
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมป้ายที่มาที่ชมรมเนาะ
ใช่
อาจารย์ประจักษ์เล่าให้ฟังนิดนึงครับเมื่อกี้เลยแวะถ่ายรูปด้วย
ครับ
เห็นแล้วตะกี้ผมประทับใจมากเลย
โอ้สามป้ายเลย
ผมประทับใจมาก
ครับเรื่องนี้ก็คือ ก่อนที่จะประเมิน มาตรฐานขององค์กร
ยาก
เขาก็ไปดูในรายละเอียดว่ามันต้องมีไอ้นั่นไอ้นั่น ผมก็เลยชวนคุณหนุ่ย เราไปพบกับทางหลวงเลย พบทางหลวงเลยไปกันเลยคุณหนุ่ยเขียนหนังสือ ทำลากหนังสือไป แล้วเดินไปด้วยตนเองครับที่ทางหลวงเราตรงเนี้ยมันมีสอง
อื
เดินเข้าไปเลย
ม
ไปถึงก็ยกมือไหว้เขา สวัสดีครับแล้วก็ คุยกันก่อนที่ยื่นหนังสือเขาคุยเขาเข้าใจยื่นหนังสือ นั่นเอาหนังสือมาอ่าน โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวผมทำให้ อาจารย์ต้องการกี่อัน ผมบอกต้องการติดที่สามแยกเพื่อบ่งบอกชี้มา